วันนี้นะคะ เรามาเรียนในเทอมที่สองเนาะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องข้อมูลสารสนเทศนะคะ ตัวชี้วัด ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลติดต่อสื่อสาร และทำงานร่วมกันประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ ตัวชี้วัดที่สอง รวบรวมประเมินนำเสนอข้อมูล และสารสนเทศตามวัตถุประสงค์โดยใช้ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมอย่างเช่น อาจจะเป็น Word Excel PowerPoint ก็ได้นะคะ หรือบริการอินเทอร์เน็ตที่หลากหลายเพื่อแก้ปัญหาชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเราก็จะไปดูเนื้อหากันเลยเนาะวันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนที่นั่งสองคนถ้าคุยนะ เดี๋ยวจะจับแยกนะคะ อ่ะ ข้อมูล วันนี้เราต้องรู้จักข้อมูลด้วยกัน ดูซิว่ามีกี่ประเภท ข้อมูลคือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่มีการรวบรวมไว้นะคะ ข้อมูลที่หนึ่ง ข้อมูลตัวอักขระ ข้อมูลที่สอง ข้อมูลภาพ ข้อมูลที่สาม ข้อมูลตัวเลข ข้อมูลที่สี่ ข้อมูลเสียง และข้อมูลที่ห้า ที่ไม่ใช่สี่อันเนี้ยคือข้อมูลอื่นๆ พูดอย่างเงี้ยยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนะคะ ซึ่งจะบอกรายละเอียดเราว่าข้อมูลห้าประเภทมันคืออะไร แล้วเราก็จะไปเรียนในส่วนของเนื้อหา ซึ่งครูให้หนูเปิดหนังสือหน้าอะไรลูก อ่ะ หกสิบแปด ไว้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกัน อ่ะ นั่งลง ไอ้ก็นั่งนั่งลงลูก อ่ะ ไปดูนะคะ วิดีโอแนะนำเรื่องข้อมูล
ข้องกับข้อมูลตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร การตื่นนอนหรือการเดินทางไปโรงเรียน
ข้อมูลคืออะไร
ข้อมูลคือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือเหตุการณ์ต่างๆ โดยอาจเกิดขึ้นจากการสังเกตการจดบันทึกการสัมภาษณ์การสอบถามแล้วมีการรวบรวมไว้
อ่า เห็นไหมคะ
เช่นคะแนนสอบจำนวนของนักเรียนในห้องเป็นต้น
อ่า
แล้วในชีวิตประจำวันของเรานั้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานั้นมีกี่ประเภทอะไรบ้าง
อ่า มีแล้ว
ข้อมูลที่อยู่รอบตัวเราสามารถแบ่งได้เป็นห้าประเภทดังนี้
เห็นไหมคะ ห้าประเภทนะ
ข้อมูลตัวอักขระ เป็นข้อมูลที่ประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศ เช่นชื่อนามสกุล ประวัติโรงเรียน หรือข้อความที่เป็นตัวเลขที่ไม่สามารถนำไปใช้ในการคำนวณ เช่นป้ายทะเบียนรถบ้านเลขที่และเลขประจำตัวนักเรียน คำเตือน เลขประจำตัวประชาชนเป็นข้อมูลตัวอักขระที่ไม่ควรเผยแพร่ให้บุคคลอื่นทราบ เพราะอาจมีผู้ไม่หวังดีนำไปใช้เพื่อสร้างความเสียหายให้แก่ตัวเราได้
แตกต่างกันนะคะ แตกต่างจากข้อมูล
ข้อมูลภาพ เป็นข้อมูลที่มีลักษณะเป็นภาพในรูปแบบต่างๆที่เรามองเห็น
อ่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นภาพนิ่งเช่นภาพวาดภาพถ่ายหรือภาพเคลื่อนไหวเช่นภาพจากโทรทัศน์ภาพจากวีดิทัศน์
อ่าเห็นไหมคะ อันนี้ข้อมูลภาพ ผ่านไปสองแล้วนะ
ข้อมูลตัวเลขเป็นข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวเลข
อ่ะต่อมาสามข้อมูลตัวเลข
ศูนย์ถึงเก้า ที่เราสามารถนำมาใช้ในการคำนวณหรือประมวลผลได้ เช่นราคาสินค้าจำนวนเงินคะแนนสอบวิชาต่างๆ
อ่าราคาสินค้า จำนวนเงินคะแนนสอบ ตัวเลขที่สามารถเอามาคำนวณได้ เอามาบวกลบคูณหารได้ อันนี้เขาเรียกข้อมูลตัวเลขนะคะ
ข้อมูลเสียง
ต่อมา
จากการได้ยิน